วันนี้จะมาสอนการ คำนวณค่าไฟแล้วก็คาร์บอนนะคะ ให้เราบันทึกภาพแล้วก็ปริ้นออกมาส่ง เนาะ โดยเราจะเข้าไปที่แอป CO2 calculator นี้ กดเข้าไปเลยนะคะ กากบาทออก พอเข้าไปแล้วหน้าแอปจะเป็นแบบนี้ ให้เรากดไปที่การคำนวณค่าใช้ไฟฟ้าและการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ โอเค กดไปเลย เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะพบว่ามีรูป แอร์ อยู่ 2 รูป อันดับแรกเราจะคำนวณแอร์และพัดลมนะคะ กดไปที่ แอร์ตัวแรกก่อน กดไปเลย เมื่อกดเข้าไปก็จะพบว่ามีเครื่องปรับอากาศแล้วก็พัดลมนะคะ แล้วก็ เลือกไปที่เครื่องปรับอากาศหรือพัดลมก็ได้ถ้าบ้านใครใช้ อะไรเนาะ ขอกดไปที่แอร์นะคะ จะยกตัวอย่างแอร์นะ กดเข้าไปก็เลือกขนาด BTU นะคะ ดูว่าบ้านของเรามีขนาด BTU เท่าไหร่เนาะแอร์ ครูเอาที่ 12,000 นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะบอกว่ากำลังไฟฟ้ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าหน่วยไฟฟ้าต่อบาท เท่าไหร่นะคะ เราก็มากรอก จำนวนชั่วโมง 1 วันเราเปิดกี่ชั่วโมงนะคะ เอาคร่าวๆนะก็แล้วแต่ว่า เราจะเลือกเท่าไหร่นะคะ ก็ กรอกลงไปเลย เอา 12 ก็ได้ อันนี้ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะ วันใน 1 เดือนก็มี 30 วัน เดือน ใน 1 ปีก็มี 12 เดือนถูกแล้ว เครื่อง จำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้ามีแอร์กี่เครื่องก็กรอกลงไปสมมติว่ามี 2 เครื่องนะคะกรอกลงไป จากนั้นกดคำนวณ คำนวณปุ๊บตัวเลขก็จะขึ้น นะคะว่า ค่าไฟเท่าไหร่พลังงานเท่าไหร่คาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราจะต้องปริ้นตัวนี้มาให้ครู ก็คือกดไปที่แสดงผลทั้งหมด กดไปเลย เมื่อกดไปแล้วจะเจอหน้าต่าง แบบนี้ มันก็จะบอกว่าต่อวันต่อเดือนต่อปีใช้อะไรไปเท่าไหร่ เราก็เลื่อนขึ้นมา มันจะพบคำว่าบันทึกรูป ด้านล่างนี้ เราก็กดบันทึกรูป เห็นนะ เมื่อกดบันทึกรูปเรียบร้อยแล้ว รูปมันจะไปอยู่ที่ แกลเลอรี่ ไหนนะ เนี่ย แล้วก็เอารูปตรงนี้ปริ้น มาส่งครูในคาบที่เรียน นะคะ แล้วใครจะใช้พัดลมก็คำนวณพัดลม แต่ถ้า เราจะคำนวณไฟฟ้าหรือว่าหลอดไฟ หลอดไฟมันจะอยู่ที่แอร์ตัวที่2ตัวนี้ คลิกไปหลอดไฟไหมเราใช้หลอดไฟธรรมดาหรือว่าหลอดไฟแบบทรงรูปร่างท่อตรงก็เลือก สมมติว่าเลือกหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็คลิกไปที่หลอดฟลูออเรสเซนต์ มีขนาดกี่วัตต์ถ้าหลอดยาวก็36วัตต์ ใช้กี่ชั่วโมงเปิดกี่ชั่วโมงต่อวันนะคะแล้วก็มีกี่หลอดก็กรอกลงไปอย่างว่ามี2หลอด ก็กดคำนวณกดคำนวณมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมก็แสดงผลทั้งหมด บันทึกรูป โอเคนะคะ